วันนี้นะครับเราเตรียมประกอบขาโต๊ะพร้อมไม้รองสำหรับโต๊ะหินนะครับจะส่งไปที่พัทยาเป็นร้านนั่งดื่ม งานนี้ลูกค้ามีหินอยู่แล้วครับ ก็เลยให้เราเตรียมขาโต๊ะพร้อมไม้รองไว้ให้ ในส่วนของไม้รองเนี่ยเราจะมีการตัดแล้วก็ทำสีไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยเราจะไม่ได้ทำสีเพราะด้านบนเราต้องทากาวตะปูไว้สำหรับยึดกับ top หิน เราไม่ทำสีเพราะว่า เพื่อให้การยึดกับ top หินเนี่ยมันยึดได้เต็มที่ยึดติดกับเนื้อไม้นะครับไม่ต้องติดกับเนื้อสี ลูกค้าสั่งทั้งหมด 58 ตัวครับ มีทั้งเป็นงานขาสแตนเลสเงิน และงานเด็กสีดำนะครับ รุ่นที่ลูกค้าสั่งเนี่ยเป็นรุ่นที่มีปุ่มปรับระดับเหมาะกับงานพื้นที่ระดับอาจจะไม่ได้นะครับ อาจจะไม่เท่ากันนะครับ ปุ่มปรับระดับไว้สำหรับปรับกรณีที่โต๊ะมันยกเยกนะครับ ปรับให้โต๊ะนิ่งแล้วก็ไม่โคลงเคง ในกรณีที่ลูกค้ามีหินอยู่แล้วนะครับแล้วอยากให้เราเตรียมขาโต๊ะพร้อมไม้รองให้นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เพราะว่าหินแต่ละชนิด เราต้องเตรียมขนาดไม้รองที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งลูกค้าสนใจสามารถทักมาสอบถามกับแอดมินของเราได้ เรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษา หรือจะเข้ามาดูตัวอย่างงานจริงของเราที่โชว์รูมที่ตัวเมืองนครปฐมได้เลยนะครับ